สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้นอร์เวย์ by Joy Family นะคะ วันนี้จอยอยู่บ้านนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ จอยไม่ได้แบบไปทำงาน จอยเปิดร้านวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ บางอาทิตย์ก็เสาร์ด้วย บางอาทิตย์ก็แค่สามวันนะคะ วันนี้จอยจะมาทำคลิปวิดีโอเซอร์ไพรส์น้องโซเฟียนะคะ แต่น้องโซเฟียยังไม่เห็นนะคะว่าของชิ้นนั้นจะออกมาเป็นยังไง แต่น้องรู้แล้วนะคะ น้องรู้แล้วว่าเป็นอะไร แต่ว่าก็อย่างที่บอกยังไม่เห็นว่า เเขาประกอบออกมาแล้ว แล้วจะเป็นยังไงนะคะ ออของขวัญชิ้นนี้รอประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ คือเพื่อนของพี่แฟรงค์ที่ทำงานด้วยกันเขา อุตส่าห์ใจดีนะคะ คือเราซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรสั่ง ชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นต่างๆมาให้เขา แล้วก็ให้เพื่อนของพี่แฟรงค์อ่ะเขาทำงานเกี่ยวกับด้านนี้อยู่แล้ว เขาก็เลย ใจดีรับอาสาประกอบเครื่องให้นะคะ ก็เป็นของขวัญชิ้น จะถือว่าชิ้นใหญ่สุดเลยก็ก็ได้นะคะสำหรับจอยกับพี่แฟรงค์ทำให้น้องนะคะ เพราะว่าน้องขึ้นมหนึ่งแล้ว แล้วน้องก็ช่วยงาน นู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างนะคะ คือน้องเก่งคือ เอ่อ เรียนหนังสือก็โอเค สอบได้เกรดดีนู่นนี่นั่น พ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจทำของขวัญชิ้นนี้มาให้น้องนะคะ ก็เลยบอกน้องว่า เอ่อปีนี้ ก็คือจะได้ของขวัญคริสต์มาสกับของขวัญวันเกิด เอ่อล่วงหน้านะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าของขวัญชิ้นนี้เป็นของขวัญที่แพงที่สุดที่น้องโซเฟียจะได้ตั้งแต่น้องเกิดมานะคะ เอ่อปกติก็ได้ของนิดๆหน่อยๆก็จะแพงเหมือนกัน แต่ว่าชิ้นนี้จะแพงสุดนะคะ แล้วก็ใช้เวลารอนานมาก น้องก็ตื่นเต้นว่าของจะมาเมื่อไหร่นู่นนี่ถามทุกวันเนาะ ว่าป๊าป๊าของมาเมื่อไหร่เสร็จแล้วเหรอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยน้องก็อยากเห็นน้องว่าจะเป็นยังไง จอยส่วนส่วนตัวจอยจอยก็ยังไม่ได้เห็นพี่แฟรงก์ก็ยังไม่ได้เห็นนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะเราก็ไปชมด้วยกันนะคะว่า จะออกมาเป็นยังไงว่ารอลุ้นด้วยกันนะคะจอยก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะจอยไม่เคยทำคลิปแบบว่าเซอร์ไพรส์มาก่อนจอยก็อาจจะพูด ติดติดขัดขัดไปบ้างก็ตามสไตล์ของจอยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ไปดู reaction ว่าน้องโซเฟีย จะจะเป็นยังไงจะความรู้สึกคือตื่นเต้นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยจอยก็อยากดูเหมือนกันว่าเวลาน้องตื่นเต้นได้ของชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตจะเป็นยังไงนะคะ ใช้เวลารอนานประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลยทีเดียวเนาะไปดูกันเลยค่ะทุกคนมาแล้วค่ะทุกคน อุปกรณ์ทุกอย่างมาแล้วรอประกอบนะคะ เดี๋ยวพี่แฟรงค์มาประกอบอีกรอบนึงว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่วางเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอไอ้เครื่องที่อยู่ข้างล่างนะคะ เพราะว่าเขายังคนที่เขาทำให้ยังไม่เสร็จนะคะ ก็รอพวกนี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบสีสันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะ ของวัยรุ่นเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีพอเขาเสียบไฟเสียบอะไรเสร็จก็จะเป็นสีหมดทุกอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็นสีนะคะ รอดูว่า reaction น้องโซเฟียจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปทำกับข้าวรอน้องโซเฟียกันเลยนะคะ วันนี้เราจะทำสปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้ซอสเนื้อตรงฝั่งนี้ก็จะรกๆหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าจอยกำลังเตรียมคงเตรียมของเอาของมาล้างจะไปทำงานพรุ่งนี้นะคะไก่หั่นเดี๋ยวจะหมัก อันเนี้ยไก่หั่นเสร็จจะหมักไว้ทำไก่ทอดขายพรุ่งนี้นะคะ ทำสปาเกตตี้ซอสเนื้อกันค่ะ พวกเราครอบครัวเราจะทำอาหารจอยก็จะไม่เน้นเป็นอาหารไทยเป็นหลัก จะไม่เน้นเป็นอาหารฝรั่งเป็นหลักนะคะ จอยพวกจอยอยากกินอะไร พวกจอยก็จะทำอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าส่วนมากถ้าเกิดจอยอยู่บ้านเราก็จะทำแบบว่าทำอาหารคืออย่างเดียวแล้วก็กินด้วยกันนะคะ แต่ถ้าวันไหนจอยทำงาน พ่อกับลูกเขาก็จะทำอาหารกินด้วยกันสองคน จอยกลับมาจอยก็มาทำอาหารไทยเผ็ดๆกินคนเดียวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ใส่เกลือ เกลือนี้จะเป็นเกลือฮิมาลายันนะคะ เกลือสีชมพูเนาะ รสชาติดีมากเลยนะคะ เวลาต้มทอดอะไรพวกนี้เนาะ ส่วนไก่อันนี้จอยซื้อมาไก่อันนี้จอยจะทำจอยจะหมัก ไว้ทำไส้เกี๊ยวนะคะพรุ่งนี้เนาะ เนี่ยอันนี้ก็จอยก็จะเตรียมพร้อมไว้สำหรับ เอาไว้ทำงานไว้ขายพรุ่งนี้นะคะ บางอย่างจอยเตรียมได้ที่บ้านจากที่บ้านจอยก็จะเตรียมไปจากที่บ้านเลยนะคะบางอย่างก็ บางอย่างก็เตรียมไม่ได้ที่บ้านก็ต้องไปทำที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบตั้งกล้องไว้ รอดูว่าน้องโซเฟียจะเป็นยังไงดีกว่านะคะ เดี๋ยวเขามา จะตั้งกล้องไว้แบบนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวให้น้องโซเฟียเข้ามาว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ยังไม่มาเลยค่ะทุกคน รอดูนะเขาจะมาตอนไหน ยังไม่มาเลยนะคะ เดี๋ยวลองปิดประตูดีกว่า มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้ว
Wow! Wow!
Gratulerer ขอบคุณค่ะแม่ยังคะ ขอบคุณดีๆค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะหอมด้วย อ
Yeah, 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 yeah.
ื
Man, man, man.
ม
Whoa!
นี่
Whoa, I am a gamer. Jeg er sånn gamer.
แล้วหนูก็เดี๋ยวหนูมาตัดต่อคลิปให้แม่ด้วย คลิปวิดีโอให้แม่ด้วย
นะคะ
เออ อื
Nei, nei, nei.
ม
Ah!
โอเค งั้นไปกินข้าวกันไป เซอร์ไพรส์น้องโซเฟียเสร็จแล้วก็ มาทำอาหาร อันนี้ ที่เคยที่บอกไว้นะคะก็คือ ทำสปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้ซอสเนื้อนะคะ เป็นอาหารจานเดียวนะคะทุกคน อันนี้ของแม่ก็จะมีผักเยอะหน่อยนะคะของแม่ อันนี้ของน้องโซเฟีย แล้วก็ โรยด้วย ชีสนิดนึงนะคะ จะได้น่ากิน สปาเกตตี้ค่ะ ไปไปทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ข้าวค่ะลูก
Spaghetti. Spaghetti med Nei,
Vil du prøve den? Den er god. Var den god?
Nei.
ดีใจไหม?
อร่อยไหม
Wow.
เป็นยังไงบ้างคะคนสวย
Ja, vent litt.
Så stor. เครื่องใหญ่มาก Eller pappa skal komme hjem.
<laughs> จะดีใจขนาดนั้นนะโซเฟีย เดี๋ยวพ่อทำเสร็จหนูต้องทำยังไงกับพ่อ
Klem.
ขอบคุณค่าด้วย
ใช่
โอ้ my god
<laughs> Wow. Wow.
Og der har de skrudd seg på.
Der sitter du bare. Der.
โอ้ my god อะไรจะแฟนซีขนาดนั้น ดูตัวนี้นะคะ
Men så må vi jo installere alt.
Wow, wow, wow.
Tror du du får til det her?
Ja, vi får se. Hvorfor lyser ikke den?
อะไรจะแฟนซีขนาดนั้นล่ะโซเฟีย โอ้ย
Ja.
Ja.
โอเค Gratulerer med gave. Og så
ขอบคุณค่ะ
og klem. อืม โอ้ tusen takk pappa ด้วย
Tusen takk.
โอ้ klem.
Vær så god.
อืม
Mm.
Og håper du får snill og så ใช้เครื่องนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ
Aha.
อืม แล้วก็เป็นเด็กดี เวลาแม่ให้ทำอะไรช่วยทำอะไรหนูก็ต้องทำ บอกให้ rydde rom หนูก็ต้องทำนะคะ
Ja.
คนเก่ง อืม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็เซอร์ไพรส์น้องโซเฟียเสร็จนะคะ ก็ดีใจกันไปพร้อมกันนะ ก็ขอหวังว่าทุกคนคงจะดีใจกับน้องโซเฟียนะคะ เป็นของขวัญชิ้นใหญ่แล้วก็แพงมากสำหรับน้องตั้งแต่น้องเกิดมานะคะ ใช่ไหมคะ แพงมาก ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ป้าๆ น้าๆ เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องโซเฟีย ให้น้องโซเฟียเรียนเก่งๆ แล้วก็มีความสุขกับเอ่อเครื่องเล่นอันนี้ เครื่องเอ่ออินเทอร์เน็ตอันนี้อันใหม่นะคะ ไม่ใช่เครื่องอินเทอร์เน็ตสิเขาเรียกอะไรลูกเอ่อคอมเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่เครื่องนี้ให้น้องเล่นแล้วก็ใช้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะในการเรียนหรือว่าเอ่อเล่นกับเพื่อนอะไรพวกนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
<laughs> Yeah.